โอเค
คุณ Friends of SF เขาวันนี้เป็นยังไงบ้างคะงานเปิดสาขา
ครับสำหรับวันนี้นะครับ SFX Cinema ลาดพร้าวนะครับ เป็น feel renovate ใหม่ ของทาง SF ครับก็จะมีเนี่ยเป็นการเปิดตัวครั้งแรกกับพวกเรา Friends of SF นะครับสองคนเจมีไนน์โฟร์ทนะครับ แล้วก็จะมี พี่เจเจและพี่ตั๊ด มาเป็นพิธีกรใช่สนุกงดงามมากครับ
มีความสบาย มีความสบายยังไงคะ
มีความสบายตรงที่ที่นอน ขึ้นชื่อว่าสบายครับ จากโบราณด้วย
ยอม
ก็มีหลายๆโรงเรียนที่ มีให้เลือกสรร
เราไปเช็คอินมาแล้ว
เราไปเช็คอินมาแล้วทุกที่ครับเพราะว่า เราเป็นเขาเรียกอะไร Friends of SF นะเราก็ต้องไปตรวจงานก่อน ว่าตรงไหนเนี่ยมันเป็นยังไง
นี่คุณเป็น friend หรือคุณเป็นผู้บริหาร
เป็นผู้บริหาร ครับผมปลอมตัวมา
อ๋อ
ว่าพี่
อ๋อฝากสมัครงาน
เออ
ได้เลยเนาะ
อย่างวันนี้เขาเปิดลงที่สาขาใหม่จะชวนกันมาดูไหมคะหรือว่าจะมาแยกกันมาคะ
ดูอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะมีแฟนเขาเรียกว่า
อืม
fan
Fan screening
เอ
fan screening ครับให้แฟนคลับมา
อ อืม
ก็น่าจะมีกิจกรรมแบบนี้
อืม
ครับ
อืมแล้วสองคนเป็นไงดูหนังกันบ่อยแค่ไหนคะ
ดูหนังกันบ่อยแค่ไหน
บ่อยครับบ่อยแต่ช่วงนี้อาจจะน้อยลงบ้างนิดหน่อยเพราะว่าด้วยความที่งานเยอะมากแล้วถ่ายซีรีส์ด้วยแต่ว่าจะพยายามหาเวลามาดูอยู่ตลอดเพราะว่ามันเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งของเรา
อืม อืม
จริงเวลาว่างๆเนี่ย รู้สึกเหนื่อย
เข้าที่ไหน
เข้าโคมา
เออ
บางทีผมเป็นหนังที่ดูแล้วแล้วผมกลับมานอนเล่น
อ่า แล้วทำไง
เพราะเตียงมันสบาย
ทำไง
นะ
เก่งทำไง ซื้อตั๋วสิซื้อตั๋ว
อ๋อหมายถึงว่าซื้อตั๋วเหรอ โอ้ยใจเย็นๆครับพี่
ผมดูแนว action adventure อะไรพวกนี้ครับใช่ feel ต่อยต่อยตีตีผมชอบ
ดูแนว ชอบดูหนังไทยนะใช่ หนังไทย น่าสนใจมากเลยเรื่องของบิวกิ้นชื่อว่าหลานล่า
หลานล่า
เป็นได้เป็นดราม่า รอติดตามน่าจะใกล้เข้าโรงแล้วก็หนังของพี่ไบร์ท ที่เป็นเล่นกับพี่ยาย่าก็น่าดู
นะครับ
พอดีไม่ได้อาบน้ำ โอ้โห แต่ขอตัวอาบน้ำกัน
ยังไงนะครับ
ครับนั่นแหละดูได้หมดเลยครับถ้าเป็นหนังไทยยิ่งอยากดูหนังฝรั่งด้วยหนังฝรั่งก็น่าดูครับ
ปี ใช่ปีนี้น่าดูหลายเรื่องมาก
ใช่
ครับก็จะหาเวลามาดูให้ได้แหละ
ฝากชวน
ครับก็เชิญชวนแฟนๆนะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากดูหนังในแบบ โรง SF ใหม่ที่เพิ่ง renovate ใหม่เลยนะครับ ก็สามารถมาได้นะครับที่ SFX Cinema ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ก็ เรียนเชิญทุกคนนะครับมาดูกันนะครับ
ครับก็ตามเจมีไนน์บอกเลยครับ มีหลายโรงให้เลือกสรรเลยมี The Best ก็คือแบบว่าเตียงนอนสบายๆหรือว่า Sigma Cine Stadium ครับก็คือจะรวมแบบว่าสิ่งที่ดีที่สุด ภาพดีที่สุดเสียงดีที่สุดเตียงดีที่นั่งดีที่สุดแล้วก็ที่นั่งกว้าง
Everything the best, yeah.
แล้วก็จะมีนั่นแหละก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นนะครับอยากให้ไปติดตามก็อย่างพวกเราเนี่ยเป็นราคา S บาทแค่69 บาท
ล่าสุดเลย เจมีไนน์
ครับ เพลงใหม่ครับเพิ่งไปโปรโมทวันนี้เลยโปรโมทต่อแล้วกันนะครับ ก็เพลงชื่อว่าใกล้เกินครับ Too Close to Handle ครับ ตอนนี้ก็ปล่อยมาน่าจะอาทิตย์กว่าๆแล้ว ก็อยากให้ทุกคนช่วยไปฟังกันด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็เป็นเพลงที่ดีครับของศิลปินที่มีชื่อว่าเจมีไนน์ นรวิชญ์นะครับ สามารถไปดูได้ใน YouTube Riser Music นะครับ แล้วก็ตามแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆนะครับผมก็มีไหมครับครับ
นะครับของโฟร์ทมีนะครับ ชื่อเพลงว่า Candidate นะครับเทคะแนนนะครับจากเจมีไนน์เลยได้สามารถไปฟังได้นะครับที่ Riser Music ตอนนี้น่าจะใกล้3 ล้านวิวนะครับทุกคนก็ช่วยไปฟังให้ถึง3 ล้านวิวด้วยนะครับผมอยากมีเพลงแบบว่าดัง3 ล้านวิวนะครับ
แล้วสาวน้องมิวคุณจะทำอะไร
3 ล้านวิวเหรอครับผมก็จะ
แก้ผ้าเต้นแค่นี้
แก้ผ้าเต้นอะไร
อย่าเอ่ยครับ
เดี๋ยวผมจะไปบนสระว่ายน้ำ
นี่เป็นไงล่ะ
แต่ว่าไม่แก้ผ้า
โอเคเราเต้นในสระว่ายน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ดูเลยถ้าแฟนๆอยากให้ทำอะไร
อ้าวคอมเมนต์ลงมาด้านใต้ได้นะครับนี่
อ่ะแล้วของเจมีไนน์ล่ะคะเปิดตัว นางเอก MV ไหนว่าเป็นโฟใส่ไปกี่
โพสใส่ไปกี่โมง
ใส่วิกกี่โมงไม่ได้ใส่วิกเลย
มาเป็นดรีมครับเป็นดรีมเป็นดรีม ใช่ก็อยากร่วมงานด้วยมานานแล้วแล้วก็ครั้งนี้ได้ร่วมงานด้วยกันก็ สุดยอดเลยครับ ดีครับดีดีเลย เพราะว่าฟิล์มกับผมอายุไล่เลี่ยกัน แล้วปกติฟิล์มเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ แบบไม่ค่อยกล้าคุยเป็นคนพูดน้อยใช่แต่รู้สึกพออยู่กับผมเขาก็พูดเยอะอยู่นะ ก็ดีครับจะได้บรรยากาศในกองก็เลย สบายสบายชิวๆกันนะครับ
อืมเห็นว่าได้ทำอะไรที่ไม่เคยทำทั้งบู๊ยิงปืนอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่มียิงปืนด้วยอันนี้คือการแบบหลบหลีกลูกกระสุนครั้งแรกของชีวิตผม
อืมอืม เออ
ใช่ก็สนุกดีครับสนุกดีอยากทำอะไรอย่างนี้อีกครับก็ ถ้ามีงานอะไรแบบนี้ก็จ้างได้นะครับ
เออสนใจบ้างไหมคะโค้ช
อะไรครับ
สนใจบ้างไหมคะไปวิ่งหนีกระสุนเหมือนเขาเนี่ยหรือไปยิงปืนไหม
ทำได้หมดครับ
เออ
แล้วแต่
เออ
ขอแค่โอกาสมาจ้างผมนะครับ ผมยอมทุกอย่าง
เออ
โอ้
มีคิวใช่ไหมคะยังมีคิวอยู่นะ
มีแต่ยังไม่มี
เออ อ้าว
นอกจากงานเพลงแล้วเนาะ ของเรา
ครับซีรีส์ก็จะมีMy Love Makeup ครับเขียนรักด้วยยางลบซึ่งจะถ่ายเสร็จแล้วอีก4คิวแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้รอรับชมกันได้นะครับตอนกลางปีนี้ จะมีผมโค้ชมีโชกุนมีปานมีน้ำเปา เยอะแยะมากมาย
อะไร
ตื่นเต้นว้าวเหรอ
โอ้ ผมมามี เรื่องตื่นเต้นเยอะมากในชีวิตที่ผมไม่เคยทำแล้วก็ทำ เพราะว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่แบบว่าปอนๆอะไรเงี้ยแล้วไม่กล้าทำอะไรแล้วดวงเนี่ยก็จะซวยชอบได้ไปทำนู่นทำนี่คนเดียวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าได้ผจญภัยเยอะมากครับอย่าง คิวประมาณ3 สัปดาห์ที่แล้วไปถ่ายที่ต่างจังหวัดครับเป็น ค่ายจปรค่ายลูกเสืออะไรเงี้ยได้ไม่อยาก spoil แต่อยากให้ตลอดติดตามว่ามันจะเป็นอะไร บอกว่าตอนนั้นเหนื่อยมาก อยากให้ได้ดู
อย่างผมเหรอ อย่างผม กีฬาแล้วกันสิ่งกีฬาจะมีครับใช่อย่าง แต่ก่อนนะผมเล่นบาสแค่2-3 ครั้งที่ผ่านมาแต่ก็คือพอมีทักษะบ้างนิดนึงแต่ว่าพอมาเล่นอันเนี้ยก็พอได้เข้าซีนกับพวกนักกีฬาจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าก็ต้อง up skill ขึ้นมาไม่งั้นเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้
อืม
ก็รู้สึกได้เล่นบาสเก่งขึ้นมา
อืม
จะมีบางมุมครับที่เหมือนกองทัพครับแต่ว่าถ้าทุกคนเห็นส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่เหมือนหรอกครับ
เวลาที่กองปล่อยรูปออกมาคนก็จะแซวว่าคุณกองทัพเนี่ยเซ็ตผมมาเรียนทุกวันเลยเหรอคะ
ใช่ไหม
เออ
ผมก็งงเหมือนกันกองทัพขยันเนาะ
เออ เออ
แต่ว่า เขาก็คงจะมีมาดของเขาแหละที่ต้องเซ็ตผมมาเรียนตลอดเวลา
เออ แสดงว่าตลอดทั้งเรื่องคุณจะหล่อตลอดเวลา
ก็บางทีเซ็ตผมอย่างนั้นก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า
เออ
มันก็เปิดหน้าผากหมดเลยแล้วก็มีลงไว้แค่ติ่งเดียวแ
เออ
ไม่แต่คุณเอาอยู่ไง
ต่ก็ ถ้า
เออ
เออ เอาอยู่ ใช่ก็ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
เออแต่คุณอะตอมไม่มีนะไม่มีเซ็ตผมตื่นมาอะไรเหมือนเขานะ
มีคุณมี
เออคุณยังไงคะ
อ๋อมันจะมี <laughs> โหแต่ว่าอยากให้ดู
น้อย
ไปดูฉากที่เซ็ตผมอ่ะมันจะผมไม่อยากเล่าให้ฟังมากเลยแต่ว่าฉากเซ็ตผมแล้วก็
อืม อืม
เนี่ยส่วนใหญ่ก็เนี่ยส่งเนี่ยครับ
ใช่ตรงนี้ตอนเป็นตัวละครที่แบบว่าเซ่อๆหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้แบบดูหล่อ
อืม
หล่อหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องทำตัวให้แบบว่า
ตอนเล็กตอนน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยอะไรเงี้ย
อืมอ่ะ
ว่าบางซีนเนี่ยบางสิ่งที่ตัวละครทำผมว่าโฟร์ทำนะแบบ <laughs> มันจะมีอะไรที่โก๊ะๆอะไรสักอย่างของโฟร์ที่คล้ายๆกับอะตอม
อืม
ใช่แต่ก็ สนุกครับสนุกเรื่อง
คือจะเป็นคนซุ่มซ่ามผมว่าอะตอมเนี่ยคล้ายผมตรงที่แบบว่าซุ่มซ่ามอะไรอย่างเงี้ยจะแบบว่าอย่างเดินไปจะชอบสะดุดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าคล้าย
ทราบ
แล้วอย่างโฟร์ว่าเจมส์คล้ายกับ ยังไง
ไม่นะผมว่าไม่คล้ายเลยเจมส์เนี่ยเขาจะมี energy ที่มีความแบบว่า ดีดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวกองทัพเนี่ยจะแบบว่าซื่อๆหน่อยแล้วก็แบบว่านิ่งๆเลย แบบว่ามีความ
ขออีกคำถามได้ไหม
ตรงข้ามกัน
ถ้าผมไม่พูดตอนไหนอ่ะคือผมกองทัพ
อืม
ใช่
แต่ถ้าพูดเมื่อไหร่อ่ะ
ขออีกคำถามหนึ่ง
ไม่ใช่
เออไอคำถามเมื่อคืนดู Lighthouse มาคุณแซวกันว่าคุณเป็นคู่จิ้นสายบุญเพราะว่ามี
คู่จิ้นสายบุญ
moment ทุกวันพระ
ใช่เราเป็นคู่บุญครับ
เออ เออ
ก็วันพระครั้งต่อไปคือวันไหนนะครับ
15ค่ำต่อไปเหรอ
เดี๋ยวพยายามจะทำโมเมนต์ให้นะ
เออ เออ
ใช่ใช่แต่ก็มันผมว่าเป็นเรื่องบังเอิญแหละ
อืม อืม
ที่มันมาตอนวันพระก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นวันพระ
อืมอ่ะต่อไป moment จะมาทุกวันพระเนาะ
ไม่ moment เนี่ย
ไม่การันตี
ที่จริงผมยังไม่เข้าใจเลยนะผมว่า moment จิ้นกับอะไรเนี่ยผมว่า ด้วยความที่แบบว่าเราเป็นธรรมชาติแหละเราเป็นอย่างนี้แหละเราอยากทำอะไรก็ทำเราแบบว่าไม่
ครับ อืม
อยากเป็นไม่เป็นตัวเองให้คนอื่น ก็เป็นตัวเอง
อืม อืมอ่า
ตัวเองครับอาจจะมาทุกวันอะไรนะวันพระ
คู่กันวัน
ครับถ้าสมมติอยากเห็นเราจิ้นกันนะก็มาทำกันเยอะๆนะ
โอ้เดี๋ยวนี้แฟนคลับต้องทำบุญเพื่อให้เห็นโมเมนต์แล้วเหรอ ว้าว
เออ
ไปนี่แฟนคลับปาการปฏิทินวันพระเลยนะ
ดี
เออ
ท้ายฝาก ขายเพลงขายอะไร
ขายนะครับตอน
SF ก่อนแล้วกันครับ
ใช่แรกเลยครับก็คือ SF นะครับสาขานี้เปิดใหม่นะครับเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับก็มาแวะดูหนังกันได้นะครับมีแบบหลายแบบให้เลือกสรรก็ผลงานของพวกเราครับซีรีส์คู่ครับเรื่อง
My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบครับ
My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบนะครับ ก็ใกล้ on แล้วครับกลางปีใกล้ on แล้วแล้วก็มีเพลงของพวกเราสองคนนะครับของผมชื่อเคคะแนนนะครับของเจมีไนน์ชื่อ
ไม่เกินครับ
ไกลเกินครับก็ฝากด้วยนะครับปีนี้แค่นี้ครับ
ฝากด้วยครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ
อะไรนะครับ
มาเลยครับ
ไปครับ